Chere Belle Intensive Mask ขึ้นรับรางวัล Rising Star Business of Hair and Body ในงาน Thailand Health and Beauty Awards สองพันยี่สิบสอง เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ของคนไทยที่ผู้บริโภคให้การยอมรับและบอกต่อมากที่สุดอีกแบรนด์ก็ว่าได้สำหรับทรีทเมนต์บำรุงเส้นผมแบรนด์ดังอย่าง Chere Belle Intensive Mask ของ ซี อี โอ มากความสามารถ คุณตวงพรพึ่งจิต ล่าสุดค่ะก็ได้รับรางวัล Rising Star Business of Hair and Body ในงานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่ Thailand Health and Beauty Awards สองพันยี่สิบสอง
สวัสดีค่ะตวงพรพึ่งจิตนะคะ เป็น ซี อี โอ ของแบรนด์ Chere Belle Intensive Mask นะคะ เป็นทรีทเมนต์บำรุงผมนะคะ ประกอบด้วยสารสกัดจากธรรมชาติค่ะ แล้วก็ออร์แกนิก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ตัวนี้ไม่ทิ้งสารตกค้างค่ะ แล้วก็จุดเด่นของ Product ของเราค่ะ ก็จะเป็นน้ำมันสารสกัดจากธรรมชาติ สาม ชนิดนะคะ ประกอบด้วยเอ่อ Moroccan เอ่อขอโทษค่ะ Argan Oil นะคะ แล้วก็จะมี Macadamia Oil ค่ะ แล้วก็สารสกัดเด่นเลยนะคะ ก็คือน้ำมันสกัดจากเมล็ดอมารันตัสค่ะ คือเมล็ดผักโขมแดงนะคะ ที่จะช่วยบำรุงผมค่ะ ให้ทนสภาพต่อความร้อนนะคะ แล้วก็แถมยังมีโมเลกุลเล็กนะคะ ซึมซาบได้ดีด้วยค่ะ วันนี้มารับรางวัลนะคะ Rising Star Business of Hair and Body ค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะวันนี้นะคะ เพราะว่าเป็นรางวัลแรกแล้วก็ปีแรกที่ทางอายุน้อยร้านจัดขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ ตอนนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่เลยค่ะ เริ่มมาได้ประมาณหนึ่งปีแล้วค่ะ ก็ทดลองใช้จริงนะคะ จากลูกค้าในซาลอนด้วยค่ะ แล้วก็ จากลูกค้าอื่นๆที่ได้ซื้อผลิตภัณฑ์ไปใช้ด้วยอะค่ะ ผลตอบรับค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยกังวลเกี่ยวกับสารตกค้างบนหนังศีรษะอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ ไม่มีซิลิโคนแล้วก็พาราเบนนะคะ ที่จะทำให้ผมแห้งกรอบด้วยค่ะ แล้วก็สามารถซ่อมแซมเส้นผมนะคะ ที่ผ่านเคมีหนักๆมาได้นะคะ แล้วก็เส้นผมที่ผ่านความร้อนได้อย่างดีเลยค่ะ ค่ะ ก็เรานะคะยังคงวางแผนในเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่อที่ตอบโจทย์ให้กับลูกค้านะคะ ก็อยากทำเป็นระบบ solution มากขึ้นค่ะ ก็คือนอกจากจะมีเรื่องของทรีทเมนต์แล้วนะคะ ยังคงมีแผนที่จะผลิตแชมพูแล้วก็เซรั่มบำรุงผมในอนาคตด้วยค่ะ เพื่อให้ครบวงจรมากยิ่งขึ้นค่ะค่ะ ตอนนี้นะคะช่องทางการจัดจำหน่ายของเรานะคะ มีที่ Facebook นะคะ Instagram ค่ะ แล้วก็มีที่ ไลน์ แอดด้วยนะคะ ก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้นะคะที่ แอท revolutionic นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ แอท revolutionic Thailand ค่ะ แล้วก็ ในอนาคตก็คิดว่าน่าจะเปิดรับตัวแทนด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับใครที่สนใจนำไปจำหน่ายนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เช่นเดียวกันค่ะ